สวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับ GT-Racing Channel
อ่า
ก็วันนี้เนี่ยเป็นรถ FD2 อีกคันหนึ่งซึ่งเจ้าของเนี่ยไม่ใช่เจ้าของสิคือจริงๆน้องคนที่จะมารีวิวเนี่ย
อ่า
ก็คือเคยเคยมารีวิวช่องเราแล้วเป็น FD2 ของเขาก่อนเดี๋ยวแปะไว้นะครับแล้วก็ วันนี้เนี่ยจะมารีวิว FD2 ให้กับรุ่นพี่เขาแบงค์เนี่ยจะพูดว่าแบบเป็นกูรู FD2 ก็ก็พูดได้แหละเพราะว่าเขารู้ในรายละเอียด FD2 ค่อนข้างเยอะก็เป็นสาวก FD2 ตัวจริงเลยสำหรับน้องแบงค์นะเดี๋ยวรายละเอียดไปพร้อมกันเลยไป สวัสดีคร
ครับ
สวัสดีครับ
ับ แนะนำตัวอีกรอบนึงแล้วกันครับ
แบงค์ครับอ่า
อ่า
ครับขับ FD2 ครับอ่า
อ่า
แต่ไม่ใช่คันนี้ครับ
ขับ FD2 มากี่คันแล้วคุณเล่าคร่าวๆดิ
หมายถึงที่เป็นเจ้าของก็สี่ครับ
สี่คัน
ครับ
อ่า
ทำไมถึงต้องเป็น FD2 อ่ะขับ FD2 ถึงสี่คันผมอยากรู้เหตุผลหน่อยว่าเพราะอะไรอ่ะ
ครับ คือผมอยากลองขับทุกแบบ คือคือคันแรกผมจะเป็นรถเดิมๆเลย คันที่สองผมก็จะเป็นรถที่มีสเต็ปทำเครื่องหน่อยอย่างเงี้ย
อ่า
คันที่สามผมก็ทำเครื่องขึ้นมาอีก แล้วก็มี part มีอะไรอย่างเงี้ย คันที่สี่ผมกลับเดิมเลย
อ่า อ่าสูง
เฮ้ยเ
อ่า
สุดสู่สามัญ
หมือนเลเวลเหมือนเลเวล
โอเคใช่ครับ
เลเวลศูนย์ไอ
แล้วก็คันนี้น่าจะจบแล้วครับ
อ่า
คันนี้ไม่ขายครับ
อ๋อ
ผมเคยเป็นรุ่นอื่นแล้ว แล้วผมก็กลับมาก็
คือวันนี้เนี่ยที่จะมารีวิวเป็นรถ FD2 ของเป็นรุ่นพี่แบงค์ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
อ่ะเดี๋ยวไปดูรถพร้อมกันเลยแล้วกัน
อ่า อ่าไปไป
ครับ
คุณเล่าเลยครับคุณแบงค์
ไป
เล่าเล่า
เออ
พี่แคทพี่แคทเปิดดีครับ
ก็เนี่ยภายนอกเอาผมจำไม่ได้แล้วนะคือของแบงค์ที่เคยรีวิวไปรอบแรกที่เป็น FD2 นะ
ครับ
กับคันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วเอาฝากระโปรงก่อน FD2 มีสามนี้
ใช่ครับมีสามนี้
อ่า
อ่า
กันชนหน้าครับ เป็นตัว V
ตัววีไหน
อ่าตัว V ตรงนี้ครับ
หรอ
ถ้าตัว Minor บ้านเรามันจะเป็น เป็น เป็นเขาเรียกอะไรเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูครับ อ่า
อ๋อ
แล้วกระจังหน้า กระจังหน้าก็เป็น เป็นโครเมียมรมดำ
ครับ
ครับ
ไอ้นี่คือ part แท้เลยไหมแบงค์
ใช่ครับ อันนี้ part แท้ทั้งคัน
แท้ทั้งคันนะครับ
นี่นะครับ อันนี้ part แท้ทั้งคัน แล้วก็ เอ่อ จะมีดักลมตรงนี้เป่าเบรกทะลุออกไปที่ที่เอ่อจานเบรก
หรอ
ครับ เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นท่อดักลมเออเป็นเป็น
อ๋
air duct
อ่
อ
โค้งผ่านเอ่อซุ้มล้อออกไปครับ
า
แล้วมันเป่าโดนเบรกไหม
เอ่อตรงจานเบรกเออตรงแพล่างของ FD2 ครับ มันจะมีตัว ผมไม่รู้เรียกแผ่นอะไร มันเป็นแผ่นบังคับทิศทางลมครับ
อ๋อเหรอ
ให้เข้าไปที่จาน
เอ้ยเหรอ
โดยเฉพาะเลยถ้าสองแต่มันต้องหักล้อ
แล้วถ้าถ้าเป็นถ้าเป็น FD บ้านเราเนี่ยจะมีไอ้ตัวนี้ไหม
มันจะเป็นรูตันมั้งครับ
รูตาล
อ่า หรือไม่ก็เป็นตัดหมอก
เออเออเออใช่เคยเห็นตันหมอกอยู่
ครับ อ่าประมาณนั้น
ใช่ใช่ตัดหมอก
เพิ่งรู้ว่ามีเอาไปเป่าเบรกด้วย
ครับ
อ่า
ใช่ครับ ถ้าก็ไม่รู้มีประโยชน์ยังไง แต่ก็คงต้อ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 งเบรกหนักจริงๆครับ
ก็
ถึงจะมีประโยชน์
อืม
ไทยอาร์ไทยอาร์
ใช่แต่ว่าแบบรถ Type R เนี่ยผลิตมาเพื่อต้องการเพิ่มสมรรถนะเอ้ยสมรรถนะมันอยู่แล้วเออเป็นอย่างนั้น
นะ ก็มีไฟหน้าครับ ไฟหน้าเป็น FD2
ลมดำผมจำได้ในคลิปแรกคุณเคยพูดไว้ว่ามันจะมีดำ
อ่าครับ ลมดำขีดสองเส้นอะไรอย่างเงี้ยครับสองเส้นสั้น
ไหนสองเส้น
แต่จริงๆอ่ะคือ
อ๋อ
มันเป็นโคมมันเป็นหลอดซีนอนจากโรงงานครับ มันก็เลยเป็นสองเส้นสั้น
อ่าฮะ
ไอ้ที่บ้านเราเป็นสองเส้นยาวเพราะว่ามันเป็นโคมแบบขั้ว
อ่า
H ทั่วไปที่เป็น multi-reflector อะไรเงี้ยครับ
อ่า
อันนี้มันเป็นซีนอนมันเลยเป็นสองเส้น
ครับแต่คือก็แท้นั่นแหละโคมแท้
ครับ ครับก็เป็นโคมโคมแท้
โอเค ด้านหน้าที่เราเห็นนี่คือแท้ทุกชิ้นนะครับ
ทะเบียนแท้
ครับ
ทะเบียนไม่ขายนะครับ
สี่สี่เจ็ดเจ็ดอ่า
ทะเบียนไม่ขายนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีแก้มครับ แก้มแก้มตรงนี้ครับ
แก้มแก้มอ่า
มันจะรับกับสันกันชน
ก็มาดูล้อหน่อย
ครับ ก็เป็น อาร์ อี สามสิบครับ
เป็นล้อเท่าไหร่เนี่ยสิบเจ็ดหรือสิบแปดเนี่ยไหม
สเปค เอ่อสิบแปดเจ็ดครึ่งห้าห้าครับ
อ๋อ
เป็นสี Formula Silver ครับ
อือหือเป็นล้อแท้เหรอ
ครับ เป็นล้อแท้ครับ แต่ว่าเดิมวงเนี้ยมันจะเป็น Formula Formula Silver Black
อ๋อไม่ใช่ เหรอ
ที่เป็นสี limited ซึ่งตรงกลางมันจะดำๆ
เอาเหรอ
ทีนี้คือมันไม่สวยครับ คือคือเจ้าของไม่ชอบ
ก็
เขาก็เลยไปทำให้มันเป็น Formula Silver
ทำสีใหม่
ใช่ทำสีใหม่ให้มันเป็นเป็นในนี่ แล้วก็ล้อน็อตล้อก็น็อตดำโคเอครับ เบรก FD2 ครับ
เบรก FD2 เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ เป็นปั๊มแบบนี้เลย มันจะคล้ายๆ เอฟ ห้าสิบ แต่ เอฟ ห้าสิบ มันจะใหญ่กว่านิดนึงครับ บางคันเขาก็ใส่
อือหือ
เอฟ ห้าสิบ กัน แล้วก็ยางเป็น Pilot สี่ครับ Pilot Sport สี่
อืม
สเปคก็สองสองห้าสี่สิบสิบแปดครับ
Street Use นะครับ Pilot
ครับนุ่มเงียบ
แล้วก็โช้คเป็นของ
โช้คเป็น Billet แซด แซด อาร์ ครับ
อ๋อ คันนี้เปลี่ยนโช้คมาเหรอ
จะ ใช่ครับเป็น strut เอ่อ Billet แซด แซด อาร์ ครับ แล้วก็แต่ว่าอันนี้เหมือนคนไทยไม่ค่อยนิยมอะครับ เห็นญี่ปุ่นเขาชอบใส่กันมากกว่า
ของยากของยากเหรอ
ใช่ครับ ก็สไลด์กระบอกได้ปรับได้เหมือนเหมือนพวก
อือฮึ
Tein ที่
อืม
ท็อปๆทั่วไป
คันนี้เคยขับไหมแบงค์เคยขับไหมคันนี้
ครับครับ
feeling เป็นไงอะพวกโช้คบิดอะไรพวกเนี้ยถ้าให้เทียบกับ
ผมว่ามันนุ่มนะเพราะว่าทุกวันนี้ปรับสามสิบก็ยังคือสามสิบก็คือเกือบสุดแล้วครับใช่มันมัน
อ่าก็ยังนุ่มอยู่
มันก็ยังนุ่มอยู่ถ้าเทียบกับโช้ค Type R เดิมครับ
อ๋อเหรอ
นิ่มเลยนิ่มนิ่มนิ่มกว่านิ่มกว่า
เหรอแปลว่า F FD2 Type R เดิมยังยังแบบว่า
ใช่ครับโอเคเพราะอย่างรถผมเองเป็นโช้คเดิมแข็งกว่า
เออ
ครับ อันนี้จะนิ่มกว่า
โอเค ได้ครับ แล้วก็
ก็
ด้านข้าง
กระจกมองข้างครับ ก็ เป็น Type R ครับ
กระจกมองข้างเป็น Type R
เรียวกว่าไม่มีขอบดำ คือมันเรียวกว่าเพราะว่าตรงนี้จะเห็นว่าขามันยาวกว่าครับ ขาตรงนี้ ไม่ใช่ขานี้ขานี้
ขานี้เหรอ
ตรงนี้ครับมันจะยาวอ่ะ
ชิ้นนี้
ใช่ เพราะว่าของบ้านเรามันจะขามันจะดูสั้นๆ เพราะว่าตรงนี้มันบาน
อืม
ครับ ประมาณนี้ประตูก็มีคิ้วประตูสเกิร์ตข้างครับ
คิ้วประตูสเกิร์ตข้าง
ใช่
ไอชิ้นนี้ของแท้ไหมแบงค์
แท้ครับ มีแมงสาบ
นี่ครับสติกเกอร์ Type R นะครับ
แมงสาบพี่หรือตัวอะไร ได้ยินว่ามันเลิกผลิตแล้วครับ
เหรอ
ก็ตอนที่ยังไม่เลิกผลิตก็แพงครับ
สติกเกอร์เนี่ยนะ
คู่หนึ่งก็สองสามพันนะครับ
อุ้ย สติกเกอร์
แต่ว่าตอนนี้ถ้าเลิกผลิตแล้วผมไม่รู้คนที่มีของเขาจะอัพราคากันหรือเปล่า
หรอ
ครับ
เราเลียนแบบได้ไหม เขาจะรู้ไหมว่ามันมันมีมันมีแบบ
ผมว่าก๊อปก็คล้ายๆนะแต่ว่าถ้าใช้ไปนานๆอาจจะไม่เหมือนนะ
เอาเหรอ โอเคโอเค
ครับ
เรื่องวัสดุมันนะเนาะกระจก FD2 ผมจำได้ว่ากระจกมันเนี่ยจะเขียวมาแต่บ้านเลย
อ่า
ใช่ครับอันนี้คือเดิมไม่มีฟิล์มเลยครับ ทุกบานครบจนบานหน้าเลยครับเป็นเป็น
ใสเลยนะ
เอฟ ดี ทูหมดเลย
อืมเป็นกระจกแท้ เอฟ ดีทู
ใช่เป็นกระจกแท้ เอฟ ดี ทูมันจะเบา
เขียว
เนี่ยครับ
กว่าบ้านกระจกบ้านเราแบบนิดนึง
อ่า
แต่ผมไม่รู้ว่ากี่กิโลหรือกี่กรัมหรือยังไง
อ่าฮะแต่ล้อหลังก็สเปคเหมือนเหมือนล้อหน้าเนาะ
เหมือนกันครับยางเดียวกันเหมือนกันหมดก็ปั๊มเป็นปั๊ม FD2 เหมือนกัน ครับ
เป็นสอง pot ป้าหรือ pot เดียว
ไม่แน่ใจครับ
แต่ไม่ได้แบรนด์
เป็นแต่เป็นเป็น Nissin นะครับไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นโม่
โอเคโอเค
ครับ
ก็โช้คหลังก็เป็นบิดเหมือนกัน
มีเหมือนกันครับ
มิชลินเหมือนกันนะครับยางหลัง
ครับ เงียบกว่าศูนย์สามเยอะท้ายก็
ทีนี้แน่นอน ของแท้
อ่า
จำได้อยู่
ทำไมครับพี่
ไม่รู้แต่ผมรู้ว่ามันจะแบบจะขาวอย่างเงี้ยแล้วก็ดำอย่างเงี้ย แล้วผมเคยเห็นคนพยายามอยากอยากให้เป็นอย่างเงี้ยคือเขาก็เอาติ๊กเกอร์แปะนี่เลย
อ่า
หนึ่งในนั้นก็เพื่อนผมก็เข้าไปสติ๊กเกอร์
เหรอ เหรอ
แล้วขับขับไปสติ๊กเกอร์ก็หลุดปลิว
เอาเหรอเฮ้ยแต่ว่าทรงมันก็แบบจะมีแบบว่า slope ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะอ่าใช่
ใช่ใช่เนาะตรงเนี้ยเนาะ
ทีนี้ก็คือเป็นของแท้ตรงรุ่น FD2
ใช่ ใช่ครับมันจะติดฝามาครับถ้าเป็นฝา เอฟ ดี ทู เนี่ยมันจะมีรูเจาะของ เอ่อไว้ใส่สปอยเลอร์อยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นฝาบ้านเรามันก็จะไม่มีรูเราต้องไปเจาะกันเอง
เจาะเอง
ครับ
โอเคแล้วไอ้ชิ้นหลังนี่มีความพิเศษไหมนอกจากเจาะเรื่องเจาะรูมาแล้ว
ก็ ไม่มีรูกุญแจพี่ไม่มีรูกุญแจครับ
อ๋อไม่มีลูกกุญแจ
เพราะถ้า เอฟดี ทู ถ้า สายไฟมาครบกล่องมาครบมันสามารถมีรีโมทมันจะกดเปิดท้ายได้
โอเค
ก็เลยไม่มีรูกุญแจให้ แต่มันจะมีตัว เอฟ ดี สาม ที่เป็นไฮบริดนะครับก็ไม่มีรูเหมือนกันแต่มันจะไม่มีไม่มีรูกุญแจแต่มันจะไม่มีรูที่สปอยเลอร์ด้วย
เออ อ๋อโอเค
ก็ต้องไปเจาะกันเอง มีกล้องมองหลัง
โอเค
กล้องนี้กับไอ้แผ่นนี้ครับ
เอาไว้ดูตอนแซงนะครับเอาไว้ดูตอนตอนขึ้นได้ครับ
โอเคไว้ดูไว้ดูตอนถอยครับตอนล่างก็มันจะเว้า
อ่า
diff diffuser เนี่ยครับ
Diffuser
อ่ามันแยกแยกชิ้นกันครับมันแยกกันได้แต่เวลาขายเขาก็ขายพร้อมกันครับ
อ่าฮะ อ๋อโอเคแปลว่าแปลว่าเนี่ยนะครับชิ้นสีขาวนี้
ใช่ครับ อ่าครับ
ถ้าเป็นของแท้เขาจะเว้ามารอ diffuser เลยอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับแต่ของปลอมเขาก็ทำเหมือนนะครับ
เอาเหรอก็เหมือนกัน
เดี๋ยวนี้ก็เหมือนแล้วผมว่าก็เหมือนมากแล้ว
โอเค
แต่จริงๆมันจะมีวิธีดูอยู่ก็คือพวกรูยึดน็อตกันชนอะไรเงี้ยครับที่ที่ผมพอทราบนะ
เออ
อ่าพวกรูยึดน็อตก็ก็จะของปลอมก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยเป๊ะสันตรงนี้ก็อาจจะไม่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 เหมือนกันเท่าไหร่
โอเคงั้นผมถามจริงแบบเวลาแบงค์ไปซื้อรถ FD2 อย่างเงี้ย
ครับ
ผมถามจริงว่าแบงค์ดูยันเป็นรูน็อตเลยไหม
ก็ต้องดูว่า part มันแท้ไหมอะพี่
<laughs> โอเคเข้าใจแล้ว
<laughs> ต้องดูว่า part มันแท้ไหมถ้า part ไม่แท้เราก็ก็ต้องดูว่ามันเหมาะสมยังไงครับ
โอเค แปลว่าแปลว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยคือเวลาเขาไปซื้อ FD2 มันเขาดูนะครับคือเขาดู
ครับ
ใช่คือเขาดูแม้ว่ามันจะดูยากเขาก็ดูท่อมีทำอะไรไหมครับแบงค์
ท่ออันนี้เดิมตั้งแต่ head จนถึง พักกลางครับ
อ่า
ปลายเปลี่ยนแค่ปลายพักปลายครับ
กลายเป็นของอะไร
เป็นรู้สึกจะเป็นโปรเทคเกอร์ครับ
โอไทเกอร์ของงานพี่นัน
ครับ ใช่ครับเดิมๆคือคันนี้ได้มาเป็นท่อเดิมครับ
อืมอืม
แต่ว่าพี่เจ้าของเขาก็อยากให้มันมีเสียงหน่อยสุดท้ายก็เป็น FD2 ครับ คือ FD2 มันจะมีกลมกับเหลี่ยมอะพี่ แต่ว่า
เออเออ
กลมอะมันจะเห็นชัดว่ามันต่างกันเยอะ แต่เหลี่ยมมันจะไม่ค่อยต่างกับตัวบ้านเราเท่าไหร่
เออ เหรอ
ก็อยู่ที่คนขายครับว่าเขาจะบอกไง
โอเคเดี๋ยวดูห้องเครื่องหน่อยแล้วกันนะ
ครับ
โอเคนะครับ นี่ก็คือห้องเครื่องของ FD2 อ่าแบงค์ว่าหน่อย เครื่องเป็นรหัส
ครับ เค ยี่สิบ เอ ครับ FD2 เป็นลิ้นไฟฟ้าแล้วครับ ถ้าเป็น ดี ซี ไฟว์ มันจะเป็นลิ้นสาย
อ๋
เอาเหรอ
ครับ
อ
ก็เป็นลิ้นไฟฟ้าเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ เค ยี่สิบ เอ ครับ
เป็นเจนหลังมาอย่างเงี้ยเหรอ
เจน ผมว่าเป็นเจนสุดท้ายแล้วมั้ง
อ๋อ เป็นเจนสุดท้ายของ เค ยี่สิบ เหรอ
ใช่ครับ
แล้วพวกแรงม้าอะไรมันเท่ากันไหมแบงค์
ก็สูงสูงที่สุดในในบรรดา K ทุกรุ่นครับ
เอาเหรอ
รู้สึกจะมากกว่า ดี ซี ไฟว์ ห้าตัวครับ
อ๋อ
อืม ที่ไฟวิว
อืมอืมอืม
ก็ คันนี้ก็เดิมๆครับ เดิมหมดเลย มีแค่แฟลตกล่องอย่างเดียว ก็คือกล่องเดิมไปปลดล็อกแล้วก็ไปเกลี่ยนิดๆหน่อยๆครับ กรองก็เดิมครับ เออเขาเรียกอะไรหม้อกรองเดิม แต่แผ่นกรองเปลี่ยน
อ๋อ
ครับ
แผ่นกรองเนี่ยเหรอ
ก็นิดหน่อย ใช่ครับข้างใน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 หม้อกรอง
อืมอืม ระบบน้ำมันมีทำไหมแบงค์
ไม่ได้ทำครับ จูนเป็น อี ยี่สิบ อย่างเดียวครับ
โอเค
คันนี้ห้องเครื่องก็เดิมๆครับ ไม่ไม่มีอะไรพิเศษ
โอเค ดูภายในก็ได้ครับภายใน นี่บอกแน่นอนว่าต้องเป็นของ FD2 ใช่ไหม
ใช่ครับ
แท้ไหมแบงค์
แท้ครับ ดำแดง
เอาเอาช่วยช่วยแบบว่าคนที่ไม่รู้เลยดูสักจุดหนึ่งว่าเขาจะดูตรงไหนดีว่าว่ามันแท้ไหมเนี่ย บอก
ก็ผมเคยเห็นของปลอมที่เขาเอามาหุ้มกันให้มันเหมือนนะครับ
ดูออกไหม
คือแค่ดูมันก็เห็นแล้วนะว่ามันไม่เหมือน แต่มันก็จริงๆผมผมผมชอบนะ
ตรงไหน
คือแบบว่า ถ้าราคามันถูกครับ ถ้าถ้าผมถ้าสมมุติว่าผมขับ หนึ่งจุดแปด อยู่ FD หนึ่งจุดแปด เครื่องเดิมๆอย่างเงี้ย
อืม
แล้วผมอยากจะได้เบาะสวยๆสักตัวผมก็คงทำแบบนั้นเหมือนกัน
อ๋อ
คือโอเคนะผมว่ามันสวยเป็นงานบ้านเรา
แล้ว
ผ้ารู้สึกผ้าจะไม่เหมือนครับ
โอเคแปลว่า
ตรงนี้ครับ
สัมผัสของผ้านี่ถ้าถ้าแท้นี่จะรู้เลยเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ละเอียดกว่าไหม
คือผมผมคิดว่าตรงนี้เหมือนเป็นอาคันทาร่าหรือเปล่า ไม่ไม่แน่ใจ
อือฮึ
ความความรู้สึกมันเหมือนอย่างนั้น แต่ว่าที่ผมเห็นเขาทำมันเป็นหนังดำ
อืม
จะใช้หนังดำอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค น่าจะเป็นเรื่องความละเอียดของผ้ามัน
ประมาณนั้นครับ
อืม ภายในคันนี้มีอะไรบ้างที่ทำเป็น FD2
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างเลยเหรอ
คันนี้ทุกอย่างจริงๆพี่
ข้างในเนี่ยนะ
ใช่ครับ ครบทุกอย่าง
อ่ะ
ตั้งแต่พวงมาลัย
พวงมาลัยนี่คือ FD2
ใช่ครับ แล้วก็เอ่อไมค์บนจอเอ่อบนล่าง
อือฮึ
เอ่อชิ้นนี้ชิ้นนี้ นมใหญ่ ช่องแอร์ ลายมันจะใหญ่กว่าบ้านเราหน่อยนึงพี่
โอเค ลายหนังไอ้เข้เนี่ยเหรอ
ลายลายตรงนี้ครับอ่าใช่ครับ ลายพวกตรงเนี้ย
อ่า
จะมีความหยาบนะครับ
มันจะมันจะใหญ่กว่าอ่าลายมันจะดูใหญ่กว่าแล้วก็สีจะดำเข้มสนิทครับ
เออ อ่าฮะ
แล้วก็พวกนี้ด้วยก็จะใหญ่กว่า
โอ้
คือทั้งหมดเลยครับตรงนี้
โอ้โห
อุโมงค์เกียร์ด้วยนะครับ
อุโมงค์เกียร์โอเค
ตรงนี้เลยหมดพักแขนอะไรก็จะเป็นลายใหญ่หมด เป็นสีดำครับ
คันนี้ภายในได้ FD2 แท้ทั้งคัน
ทั้งทั้งหมดครับ
อย่า
เสาเนี่ยพลาสติกเสาก็เป็นเป็น FD2 หมดแล้ว จะเป็นตัวก่อน minor ครับ จะเป็นสีแบบนี้ ถ้าถ้า minor จะเป็นเข้มกว่านี้พี่
เหรอ
minor ที่เป็น FD2 จะเข้มกว่านี้
เหรอ
ถ้าเป็นของบ้านเราจะอ่อนกว่านี้
ไอตัวเสานี่ดูที่สีเอาใช่ไหมว่าแท้หรือเปล่า
ใช่ใช่
ดูที่สีเอานะ
ใช่ครับ แล้วก็พวกแผ่นบังแดดก็ก็ชัดก็เป็น FD2 ครับ
แผ่นบังแดดยังเป็น เอฟ ดีทู
ใช่ครับเนี่ยญี่ปุ่นยังอยู่พี่ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะมีมันจะเป็นกระจกสองฝั่ง
อ๋อ
แต่ถ้าใน option ตัวท็อปก็น่าจะเป็นเหมือนกัน
อ่า
ครับ
กระจกฝั่งคนขับด้วย
ใช่ครับ ก็ผ้าหลังคาครับ นี่ก็เป็น FD2 เหมือนกัน
อือหือ
ก่อนหน้านี้ผ้าหลังคาตกแต่ว่าไปเปลี่ยนมาแล้วครับ
เออ
สีมันจะเข้มกว่าบ้านเรา แล้วก็วัสดุมันเหมือน ผมว่ามันไม่เหมือนกันนะ ถ้าถ้าเคยจับของตัวบ้านเรามันจะแบบ เหมือนมันไม่มีฟองน้ำอ่ะ ผมว่ามันเป็นแค่เหมือนผ้าธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
ประมาณนั้น
ไอคอนโซลปกติของ FD บ้านเราเป็นแบบนี้ไหม
ก็จะคล้ายๆแบบนี้ตำแหน่งเกียร์ก็แบบนี้ครับ แต่ว่าถ้าเกียร์ธรรมดาก็แบบนี้เลย
เอาเหรอ อืมอืมอืม
ต่างกันแค่เกียร์มันเป็นหกกับห้าครับ
อ๋อนี่นะหัวเกียร์จะเป็นจะเป็นหัวเกียร์หก speed
ใช่ แต่ถ้าออโต้นี่ตรงนี้ก็จะเป็นฐานเกียร์ที่ก็ก็ต่างแค่ตรงนี้ครับ
โอเค
ไอเก็บของอะไรตรงนี้เหมือนกันเลยครับ
ไอไอนี่มาที่หลังหรือว่าแบบของเดิมโรงงานจะมี
โรงงานมาอย่างนี้ครับ
เนี่ยมี Type R ด้วยนะครับตรงตรงจะ
ครับจะเป็นเลขเลขโค้ดของรถนะครับ แต่มันจะไม่ตรงกับกับตัวตัวถังรถนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันไล่กันยังไงไล่ไม่ถูก
อ๋อ อ๋อ ไม่รู้ว่าเป็นโค้ดของอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าไล่จากอะไร
โอเคเมื่อกี้คุณจะพูดเรื่องพรมพรมเป็นของ
อ๋อผมก็พรมไทยอาครับ อันนี้เขาอันนี้มันเป็นพรมเล็กอะครับ เป็นสามชิ้นสามชิ้นหรือเปล่า เป็นสามชิ้นนะครับ
อืม
แบบเอ๊ะเออสามแล้วก็มีพรมใหญ่ข้างล่างอีก ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันเป็นพรมไทยอาเหมือนกัน
ข้างหลังนู่นเลยนะ
อ่าพรมใหญ่ใช่ครับ
โอเคคือคันนี้คุณจะได้ FD2 ข้างในทั้งทั้งคันเลยแหละแล้วคลัตช์คลัตช์เป็นของอะไรแบงค์
ครับ ชัดเดิมครับ
คลัตช์เดิมโอ้โห
นี่ไหมพี่
นิ่ม
เหรอนี่มันรถกูปะ
อืม นิ่มกว่า
เฮ้ยขอเหยียบหน่อยได้ปะ
ได้ได้คือคันนี้อยู่ประมาณสามอ่ะ
เหรอ
โอเคภายในก็ประมาณนี้ครับ
สตาร์ท
ได้
ได้เบิ้ลสักสองทีอ๋อเสียงนุ่มครับโอเค
เมื่อกี้นะครับ FD2 ที่เรารีวิวกันคือคันนี้เนี่ยพูดได้เลยว่าแบบภายในเนี่ยแท้ทั้งหมดเลย
อ่า
ยันเบาะหลังนะพอดีเมื่อกี้ไม่ได้เล่าคือข้างหลังเนี่ยก็เป็น FD2 แท้เหมือนกันคือแบบว่ารายละเอียดค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ผมว่าก็แทบจะครบอ่ะ
งั้นเชิญ
ครับครบพี่ครบเลยครับ
โอเคคือแบบถ้าใครสนใจที่แบบจะเล่น FD2 นะคันนี้ก็ลองดูแล้วกันเป็นหนึ่งในตัวเลือก
อ่า
โอเคงั้นก็ถ้าใครชื่นชอบนะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งด้วย แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็ถามมาแล้วกัน หรือใครมีอะไรอยากจะเล่าคุณก็ไปเล่าได้เลย ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว
อ่า
วันนี้ก็โอเคขอบคุณน้องแบงค์ด้วยนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยครับ
กูรู FD2 นะฮะแล้วก็
ไม่ได้กูรู้ครับ
โอเคเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
สวัสดีครับ